ยืนยืนให้เป็นกล้องก่อนนะคะที่รัก
New Year
ไม่เยอะนะ
ที่รักของที่รักของนิว
ฮะ
ที่เรียกใครว่าที่รักนะฮะ
เออ
ไม่บอกว่าที่รักของนุนิว
โอ้ย
ที่รัก
เริ่มแล้ว
ไป
วันนี้มาร่วมงาน
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะ
เอาก่อนก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเป็นไงเป็นไง
เป็นยังไงบ้างเป็นงานแรก ของปีนี้ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ OPPO ได้เลือกเราสองคนเป็น Family ด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกงานยิ่งใหญ่มากประตูยิ่งใหญ่มาก ครับผม
ใช่ครับดีใจมากๆเหมือนกันที่วันนี้ได้มาร่วมงานเรียกว่าเปิดตัวเอ่อซีรีส์ใหม่ Oppo Reno สิบห้า Series นะครับ ห้าจี ใช่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Family เหมือนกัน
ใช่ครับผม
เออนี่ไงนู่นนู่นนู่น
พูดเลย
เมื่อกี้ได้
เออของเราของเรา
เฮียโพสอยู่
เออเมื่อกี้ได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างนวัตกรรมใหม่ๆ
เฮียโพสอยู่
อ๋อ ก็เมื่อกี้รู้สึกชอบชอบทุกฟีเจอร์เลย
เรียนอยู่เรียนอยู่ไม่รู้เลยเนี่ย
เออแสบตามากเลย
ชอบมาก
ฮัลโหล
ชอบมาก
แสบตามากเลยค่ะ
ยอมรับว่าไม่ต้องไปดูแสงเหนือจากแบบต่างประเทศที่เราก็เห็นได้
อ่า
ไม่คือผมชอบ คือนอกจากฟีเจอร์อะผมอะเป็นคนชอบแบบว่าลายเอ่อ Oppo Reno มาตั้งนานแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีลายแบบมีลายผีเสื้อผีเสื้อด้วยตอนนี้เป็นเอ่อเป็น feel Aurora Dancing Aurora ครับรู้สึกว่า
เออ
ผมชอบ Aurora ผมอยากจะไปดูแสงเหนือสักครั้งเหมือนกันในชีวิต ตอนนี้ก็
อยากเหมือนกัน
มีแล้วอยู่หลัง
แล้ว
Oppo
นั่งอยู่ที่บ้านก็ดูได้
ดูตรงนี้
ครับ
นี่แหละ
อ่ะอย่างพี่ซีเป็นไงบ้างกับนวัตกรรมใหม่ๆกล้องหน้า
จริงๆผมตื่นเต้นมากมากแบบว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่นั่ง front row แล้วก็ฟังอธิบายแบบ แบบโทรศัพท์แบบจริงจังมีความรู้สึกอยากเป็นพิธีกรเหมือนกัน แล้วแบบตื่นเต้นกับการแบบว่าฟังก์ชันที่เขาแบบนำเสนอมามีหลายฟังก์ชันมากแล้วก็แบบรูปแต่รูปแบบสวยมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราพยายามหัดถ่ายวิดีโอแบบว่าถ่ายคอนเทนต์ให้มากขึ้นครับผมแล้วก็มีระบบกันสั่นด้วยอะไรอย่างนี้ถ่ายเป็นแบบ โฟร์ ดี เอช ดี อาร์ ด้วย
แสดงว่าที่สุดขึ้นในปีนี้เราจะได้เห็น vlog ซีนุนิวมากขึ้น
เฮ้ยจริงๆผมอยากถ่าย vlog มากรู้สึกผิดตั้งแต่ไปเที่ยวสมุทรครั้งที่แล้วอะที่แบบลบ vlog ถ่ายไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวลบเอง
ที่ทำ vlog หาย
สารภาพอย่างนี้เลยเหรอ
เออลบเหรอ
รู้แล้วรู้แล้ว เผลอเผลอเผลอลบ
จากสี่วันเหลือสองวัน ใช่
ก็เชย
โอ้ตอนนั้นเศร้ามากผมรู้สึกแย่มากเพราะว่าอยากแบบน่าจะเป็น vlog ที่จริงจังแบบ มัน เป็นผู้ประสบภัยด้วยอยากให้คนเห็นว่าเราประสบภัยยังไงในการแบบ ดำน้ำด้วยไปแบบหลายอย่างด้วยเพราะตอนนั้นไปช่วงแบบน่าจะเป็นมรสุมปี เนาะ
แล้วแล้วเฮียลงไปเป็นไงเรารู้สึกไง
อ๋อตอนนั้นลบไปก็ตกใจมากแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หาวิธีกู้อยู่ครับ แต่ว่าคือคือจะโมโหก็โมโหไม่ลงจะจะโกรธก็โกรธไม่ลงเพราะว่า
ทำไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
อืมแต่ปี
อายอายมากเลยเนี่ยหนูพอแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องโ
แต่ โอ้โห
เออ
แต่บอกว่า
เป็นเรื่องดีกว่าเป็นเรื่อง
อ่ะเอาเต็มที่
อะไรที่ก่อนอ่าโอเคอ่ะ
เอาเลย เธอจะบอกว่า ปีนี้ เดี๋ยวชดเชยให้ละกัน
เราเชยให้
ทีนี้ก็อยากถ่ายยังอยากถ่ายอยู่ vlog เนาะถ่ายไหมถ่ายแหละ
ใช่ครับผม
ถ่ายครับถ่ายเดี๋ยวหาเวลาถ่าย
เรารอดู
vlog ให้ครับ
มันต้องมันต้องทุบต้นทุบดอก
อืม ไอ้ไอ้ที่บอกว่าถ่ายให้เนี่ยเรามีกำหนดเวลาลงไหมหรือว่าถ่ายไปก่อน
ออ
ยังไม่มีกำหนดหรือว่าไงลูก
เดี๋ยวอาจจะถ่ายประมาณช่วงสามสิบเอ็ดธันวา
โอ้ย
เลยครับ
เพิ่งผ่านมาไม่เจ็ดวันเอง
หนูอย่าพูดอย่างนั้นขนาดรูปอุตส่าห์ครึ่งปีมาสิ้นปีจริง
เออเออ
นี่ต้องรอนานขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เพราะไหนคนบอกว่าถ่ายจริงแต่ว่าได้เลิก
แล้วมาสิ้นปีจริงหนู
on air เมื่อไหร่
สามสิบเอ็ดธันวาเหรอครับ
on air ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เฮียบอกว่าเริ่มเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยมันมีกำหนดไหมว่า
อ๋อ อ๋อจริงๆอ๋อ
จะให้ดูตอนไหน
แต่ละ
on เป็น vlog on ไปแล้วครับนะอันนั้นพูดถึงว่าอันเก่า
อ๋อ ออนไปแล้วครับ
และอันใหม่อ่ะที่จะ
อันใหม่ที่บอกจะชดเชย
ชดเชย
อันใหม่เยอะก็ถ่ายสามสิบเอ็ดธันวา
อ่ะ โอ้
สองห้าหกเก้า
มันรอนานไป
ไม่ทำไมมันรอนานขนาดนั้น
โอเคเราถ่ายตอนนี้เลย
เออเอา
อันเล่ ครับ
ให้ฝากให้ฝากฝาก
เอาฝากโทรศัพท์ก่อนฝากโทรศัพท์ก่อน
โอเคครับก็ สำหรับเอ่อ Gen Z สายคอนเทนต์นะครับผมไม่ใช่แค่สายคอนเทนต์ผมรู้สึกว่า เข้าได้กับทุกคนเลยคือ Oppo Reno ห้า Series นะครับ โอเคครับ
ใช่เข้ากับทุกสาย
ใช่
Oppo Reno สิบห้า Series ห้า จี นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะฮะเขามีแพดด้วยมีแบบว่า Smart Watch ด้วยนะครับผมก็สามารถไปดูได้เพราะว่าราคาสุดคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าอยากให้คนได้จับจอง ครับผม
ครับใช่คือมีฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าทุกคนถ้าได้ลองใช้แล้วอ่ะจะชื่นชอบแน่นอน อย่างวันนี้ที่มาแนะนำก็คือเป็น Dual View นะครับ ซึ่งสุดอันเนี้ย มันน่ารักมาก มันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่แบบใน moment เดียวกันในแบบในครั้งเดียวที่เราถ่ายอย่างเงี้ย ซึ่งมันน่ารักมากเลย แล้วก็ระบบการสั่นที่ไม่ว่าจะวิ่งหรือว่าจะถ่ายแบบเอ่อ adventure อะไรอย่างเงี้ยคือออกมา smooth แน่นอนครับอยากให้ทุกคนลอง
พี่ๆสื่อก็เตรียมเปลี่ยนได้เลยครับผมนี่ เอาตั้งไว้
เอาไหมครับ
zoom in zoom out
ขอบคุณที่ให้
กันสั่น ดูว่าวิวด้วยเวลาแบบว่าสัมภาษณ์สื่อเห็นหน้าเราแล้วเห็น react ตัวเองไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่คำถามว่าคำถามที่ได้แต่ว่าแล้วผมเป็นใครต้องซื้อแต่ ไม่มีตังค์แล้วซื้อบ้านไปแล้ว นี่ถามเรื่องบ้านคนนี้ดีกว่า
เออเรื่องบ้านเลยอ่ะเรื่อง
นี่เรื่องบ้านปีนี้
บ้านใหม่ทั้งสอง
เออ
โอ้ลืมเลยเออหนูว่าไง
ลืมไปแล้วด้วยนะ
เออ
รูปที่ลงวันที่หนึ่งลงรูปอะไรไปอะครับ
อันนี้ต้องถาม
รูปอะไรอ่ะ
เออสะดุ้งเหมือนกันครับผมแต่ก็น่ารักดี
เปิดนะ
ก็ลง Happy New Year ครับด้วยการ
Happy New Year รูปแรกของปี
ใช่ก็วันนั้นพอ เขาดาวพอเขาดาวเสร็จแล้วก็ไปปาร์ตี้กันจริงๆไม่ได้ไปแค่นิดไม่ได้ไปแค่สองคนสามคนไปทั้งไปแบบดูมันดีไปหลายคนมากไปกินหมูกระทะด้วยกันครับ
วันนั้น มื้อแรกของปีกินหมูกระทะตอนตีหนึ่งครึ่ง
อืม
อร่อยมาก สุด
แล้วก็ถ่ายลงเฉยๆครับ
อ่า มันเหมือนไม่ใช่แค่หมูกระทะหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ก็คือมาเหนือระดับใช่ไหมปกติเขาเขาเหมือนจะจุ่มแก้มแต่อันนี้คือจุ่มหัวกันเลยเหรอ
เอ้า
ๆหนูเป็นรูป เอ ไอ ป่ะ
ไม่ได้อะไรนะมันดูของมาดูมาดูมันเหมือนจริงนะ
ไหนอะ เนียนมาก
เดี๋ยวลองทำนี่พี่พี่เก็บภาพไม่ทันเดี๋ยวเราต้อง
เออไหนไหนลองลองแกล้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 ง
มันมีวิธียังไง ปีที่แล้วขอจุ่มแก้มปีนี้มันต้องขอแบบ
จะได้เทียบไงว่ามัน เอ ไอ หรือเปล่า
จุ่มหัวเนี้ย
เออ
อ่ะหนูนั่งลงนั่งลง
เอไอมันเป็นอย่างไร
เอาต้องมีต้องแอบใจกับลูก ยังไงคะเออมันเป็นยังไงบ้าง moment นี้มันเกิดจากอะไร
มัน มันเกิดจาก ไม่รู้จะเล่ายังไง
ก็เล่าอย่าง
เอาเสียงในหัวลูกพี่อยากฟัง
เล่าเลยหนูเล่าเลย
อืม
อะไรที่มันเล่าไม่ได้ไม่ต้องพูดเอาที่มันเล่าได้ก่อน
ผมจำไม่ได้กี่โมงอ่ะ
ลงผมลงไปตอนกี่โมงนะครับรู้สึกจะ
หนูลงกี่โมงอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่ารูปมันได้มันมืดๆด้วยมันดูแบบสลัวสลัว
สลัวสลัว
อ๋อ อ่ะพูดเล่าไปเลยละกัน
ลงเจ็ด
ก็นั่นแหละ
ก็กินหมูกระทะเสร็จ
อ่า
ก็ไปปาร์ตี้ที่บ้านเฮียต่อครับ
อุ้ย
แล้วก็อยู่ยันเช้านั่นแหละ
อืม
อ่า
อยู่ด้วยกันถึงเช้า แล้วผมก็กลับบ้านตอนเช้า
อุ้ย
ผมกลับบ้านนะ กลับบ้านอยู่ครับกับ
ยังไม่ยังไม่ได้ถามเอาเรา ดูเหมือนเรารีบตรงนี้นี่มัน
อืม
เดี๋ยวแม่จะหาว่าเราไอ้นี่
ไม่กลับบ้าน
อ่า
อ๋อเรากลับบ้าน
เออแต่เรากลับแต่กลับเช้าแต่
อ่า
แต่กลับเช้าเจ็ดโมง
กลับเช้า
ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งด้วย
ครับ เช้า ฮะ
เช้าวันเดียวกันเช้าวัน
อ่าเช้าวันเดียว
เช้าวันเดียวกันครับไปปาร์ตี้บ้านเฮียต่อเฉย
เดียวกัน
อ่าแล้วต่อ
เอาแล้วเป็นรูปมันมายังไง
แล้วต่อยังไงอ่ะมันยังไม่ถึงตอนที่รูปมายังไงเลย
รูปมันมายังไงมันภาพ
อันนี้กินหมูกระทะเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วแต่ตรงกลางก่อนกลับบ้าน
เออไอ้รูปมันมายังไง
ๆก็กินหมูกระทะเสร็จ ไปปาร์ตี้บ้านเฮีย
อ่าใช่
ระหว่างที่ปาร์ตี้ก็ถ่ายไว้
แล้วหัวมันเป็นอะไรหัวมันทำไมมันเมาควันหรือว่าอะไรมันยังไง
อยากถ่ายไว้
หมูเหรอ
ควันหมูกระทะมันยังไงมันเอียงมันเป็นยังไง
เอายังไง หรือว่าหนูอยากให้เฮียดมกลิ่น
ดม
หัว
กินหมูกระทะ
บ้าง
ไม่เอาเป็น
ให้ยายจริง
ไหนมาดมซิไหนมาดม
อ่าอ่า
กลิ่นสเปรย์
อ่ะแล้ว หมูกระทะมา
แต่ตอนนั้นมันเกิด moment อะไรทำไมถึงต้องแบบว่าจุ่มหัวขนาดนั้น
เออไป
อันนี้ผมไม่รู้แต่เขาบอกว่าอยากถ่ายรู้
มันปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้เห็น
เออแอบอยากอวด
เห็นไง
เห็น
อยากจะให้ทุกคนเห็น
หรือเปล่า
เอ
แต่ปกติไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่
อ เออเออ
อะไรอะไร
ก็ขอบคุณที่หนูลงแล้วไม่ลบครับ
มัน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 มีภาพที่ขยายเฟรมมากกว่านี้ไหม มันเห็นแค่ตากับ
ไม่มี
มันต้องมีสิมันมันน่าจะรูปเดียวไม่อยู่
เราถ่ายมาแค่นี้เลยแชร์เดียวครับอยู่ธรรมชาติ
เออ
มี oppo มาสิเต็มอยากเห็น
อ่ะ อะไรแล้วอย่างตอนตอนเขาดาวแบบว่าถ้าเกิดเราพูดเรามีแบบพูดถึงกันแบบอะไรกันเฮ้ย Happy New Year นะอะไรกันมี moment เออแบบ
อืมกำลังจะแบบว่าห้าสี่สามสองแล้วหมูกำลังจะแจก
อยู่ด้วยกันไงอยู่ด้วยกันไงเราพูดอะไรกันถึงกันนะ
เรา Happy New Year บนเวทีแล้ว
อ๋อ จริงๆเราเขาดาวบนเวทีที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะเขาดาวพร้อมๆทุกคนเลยหลังจากนั้นก็ก็ไปหมูกระทะก็ไป อะไรกิน
หนูอย่าช็อตหนูอย่าช็อต
กิน
ก็ไม่มีก็ไป
กิน
วนอยู่แต่
กิน
กินอย่างเดียว
กับหมูกระทะนี่แหละอ่ะ
ถ้าถ้าหนูถ้าหนูถ้าหนูเล่าปกติพี่ก็ว่ามันมีอะไรแต่ตอนนี้พี่ว่ามันมีอะไรแล้ว
เออ
มันไม่มีอะไร
พอไปถึงร้านก่อน เขาสั่งเมนูน้อยมากแล้วผมก็เลยสั่ง ก็คือมันเป็น à la carte อะไรแต่สั่งเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยแล้วผมให้ทุกคนวางโต๊ะแล้วกินไม่หมด ไปกันเยอะฮะหลายคน ได้ ประมาณนั้น
อะไรเล่าเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้อะไรคืออะไร
เคยเคยอยากรู้
เออขยายความเพื่อ สุดท้ายมันก็ประจุมบวกกันอยู่สองคนไงเออ
อ่า และและที่นุ่นนิวคือลงปุ๊บเลยถ่ายเสร็จแล้วก็ลงเลย
เออ
ใช่ครับอันนั้นถ่ายแล้วลง
หนูเขาเองก็ไปลบดิเผื่อคนมันไม่ทันหรอก
ไม่พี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 ่แคปแล้วเมื่อกี้พี่แคปแล้ว
เราไม่ทันเอาเราไม่ทันเรา
มีมีกระซิบกันไหมแบบว่าแบบ Happy New Year กันอะไรส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
วิมันจะไปไหน วิเยอะ
อ่ะไหน
มันจะขนลุกนะปีนี้แบบนู่นนี่นั่นขนลุก
อ่ะ ถ้าหนูถ้าถ้าหนูจะกระซิบ Happy New Year เฮียจะกระซิบเสียงยังไงใช้เสียงไหน
อ่ะพี่ลองกระซิบดูก่อน
อ่ะนุนิวทำ นุนิวทำลูก
มันก็
อ่ะทำเสียงอ่ะ
พี่เชื่อว่านุ่นนิวทำได้
ก็แค่แบบว่า พี่นิวยค่ะ
อ่ะแล้วเฮียตอบว่ายังไง
หนูกระซิบทำไมอ่ะ
ช็อตมาก
รอให้ทุกคนได้ยินสิ
อืมอ่ะกลับมาที่นี่หลายคนบอกพอลงรูปนี้ปุ๊บมันเหมือน
ยังไม่จบเลยฮะ
เออมันแสดงความเป็นเจ้าของไงมันมีเอสขึ้นมาทันทีว่า
เออ คำว่าโซนิเอสเลย
ปีหกเก้าเริ่มของฉัน
เออ
ก็
สิ่งที่ได้ไปต่อ สิ่งที่ได้ไปต่อ
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
หนูนิวไม่เคยช็อตไมค์ลูก
วันนี้ดูช็อต
สู้สิคะสู้ ใช่นะ
ติดตามชมตอนต่อไปครับ
เออ อ่ะหนูนิว
พี่เป็นไร
ครับ
พี่รอยเขาตอบอยู่ลูก
เสียอาการเนี่ย
หายังรออยู่อีกเหรอ
ใช่ไง
เมื่อกี้นึกว่าผ่านไปแล้วนะ
ปีหกเก้ายังไงมันได้ไปต่อยังไง
ซีนุนิวไปต่อครับ สองห้าหกเก้ายังมีซีนุนิวอีกทั้งปีครับ
ยังมีซีรีส์อยู่
เออ แล้วก็อะไร
มีลูกด้วยยัง
อ่าเดี๋ยวก็มีครับมี
รูปซนๆเหรอฮะ
เออ
น้องไข่เจ๋งนะฮะ
วัด ก็ใครจริงก็
ไข่เจ๋งก็ซนฮะ
ออกมาแล้ว เฮียช่วยพูดหน่อยหนูตอบไม่ถูกเลย
เนี่ยไปไข่เจ๋งไงไข่เจ๋ง
ตอนนี้
ไข่เจ๋ง
นี่ก็ยังอยู่ภาพนั้นอยู่
ไข่เจ๋งเป็นลูกของเราสร้างสีสันให้กับเราแล้วก็แฟนๆได้ ยิง character น้องไข่เจ๋งชัดมาก สนุกมากเห็นคนอะไรกันเต็มเลย ตอนนี้ยอดฟอลอาจจะนำเราไปแล้ว
อ่า
นะฮะผมเพราะว่าเล่นโซเชียลบ่อยกว่าเราสอง
เออ
เออเออ
คน แทนแทนปปีกระดาดี
เออ
อ่า
เรา add ความเป็นตัวเราเข้าไปกับลูกเรายังไงบ้าง แอดที่ใส่เข้าไปอยากให้เขาเป็น
ผมไม่ได้แอดนะ
อ๋อมันก็ไม่ได้แอดครับ
ใครไม่รู้แอดน้องเกิดมา
น้องโตมา
born to be เหรอ
โดย
ใครเลี้ยงยายเลี้ยงยายเลี้ยงยายเลี้ยง
โดย โดย แม่โดยยายโดยป้าเลี้ยง
เออ
อืม
ทั้งนั้นเลย
อ๋อ
จริงๆเราสองคนแทบไม่ได้เลี้ยงเลยครับ
เลี้ยงหน่อย
ความผูกพันนิดนึงความผูกพันนิดนึง
ดีแล้วที่เขามีเพื่อนไงหนูเจอเพื่อนใหม่
เออ
ได้ข่าวว่าปล่อยเขาไปอยู่วัดแล้วตอนนี้
เขาปล่อยตัวเองนะ
เขาหนีไปเองครับ
แล้วหนูไปรับไหมคะ
ไม่รับครับ
ไปรับด้วย
อ๋อดูแลตัว
ก็เพิ่ง
เดินกลับเอง
เองเหรอ
ก็เพิ่งถามไปว่างอนอะไร แต่วัดสวยนะอยู่ต่อไหม อืม
อ๋อมีข้าวกินมีนี่กินโอเค
อ๋อดูสบายแล้วบรรยากาศดีด้วยครับ อยู่วัดแล้วดีแล้ว
ไปอยู่นานยังค่ะเจ็บอยู่นานยัง
ประมาณสองสามวันครับ
ได้ไปบิณฑบาตไหมถามเขาอะ
ไม่เขาเป็นลูกศิษย์
เดี๋ยวลูกมาแล้วเดี๋ยวลูกไข่เจ๋งมาแล้ว
เออ
ลูกส้มมาแล้ว
จริงๆเรามีแบบมีแผนที่จะไปรับกลับมาไหมเพราะเออมา
ง้อง้ออ่ะ
เออ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีด้วย
ทำไมเราดูแบบไม่
ปล่อยใครเจ๋งอยู่วัด
อืม
ไม่ค่อย
อันนี้มันดูเหมือนละครแนวตั้งเนอะที่แบบว่าปล่อยลูกไปแล้วไม่เจอลูกมารู้ที่หลังว่า
ห่วงใยลูก
จริงๆเราหวังดีต่อเขาครับ
นี่พูดมายังไม่มีเลยนะลูก
ก็เอาอยู่วัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออ
ใช่ได้บุญด้วย
เออ
ได้กินฟรี
ไปช่วยหลวงตา
ได้อยู่บรรยากาศวัดสวยๆมีพญานาคด้วย
เออ
มีรูปปั้นพญานาคด้วยครับ
เออ เออ
เขียวนะ
อ่า
ใช่
ไม่งั้นพี่ถามว่าในภาคของคุณผู้ปกครองเราได้ดูแลตรงนี้ยังไงบ้าง หรือว่าขนมตามเลย
มีพญานาคแต่ไม่ใช่พญานาคน้อยครับ
ตอบแค่นี้
ไม่ดูแลก็ ก็เป็นสไตล์ของไทยของมันเออแล้วก็คุยตามสไตล์แต่ดีกับดีนี่แหละแล้วก็ลุงเองก็เป็น character นี้ออกมาแล้วก็ชอบแซวลูกเพราะว่าพี่ก็ชอบทำคนแซวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาสู้นะเขาสู้
ใครเจ๋ง ใครเจ๋งเหมือนใคร
ใครเก่งผมรู้สึกว่า
นิสัยอะไรเหมือนใครบ้าง
นี่เหมือนผสมกันนะ
อ่ายังไงยังไง
ผมกับพี่แซวแล้วก็ติดตลกสุดท้ายเอ้าคุยเสร็จงอนเหมือนหนูอะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีกลิ่นกลิ่นอายแบบนี้อยู่
อืม อะไรนะครับ
เขาคุยเขาคุยเก่งมากพี่พี
เออเขาเขาเขาว่างมากเลยเนาะ
เอาดิ เออเขาถามว่าที่มาของชื่อคืออะไรไข่
เด็กอยู่
ไข่เจ๋งพี่ก็อยากรู้ว่าไข่เจ๋ง
ไข่เจ๋งจริงๆ
จริงๆน่าจะมาจาก
ทุก คนน่าจะตั้งให้นะครับใช่ไหม
จากจากใครบางคนแล้วก็
ไม่ใครบางคนซนๆนี่แหละหรือเปล่า
นำพามาเรียกมา ผมก็ได้ยินมาจากทุกคนนี่แหละ
อืม
ใช่
โตมากับย่ายายจริง
ภูมิใจแทนเลยทุกคนช่วยกันเลี้ยง
ใช่เพราะลูกเรา
จ้างจ้างไข่เจ๋งได้นะครับผม
อภิชาติบุตรเลยเนี่ย
Oppo จ้างไข่เจ๋งได้
อ๋อ
มากับเพื่อน
พร้อมไหมถ้าต้องออกอีเวนต์ปีนี้
พร้อมครับ
แต่แต่ยังไม่กลับจากวัด
อ๋อก็จะไปรับจากวัดมาแล้วก็พา
ถ้า
เลยนะ
มา
ใช่ถ้าเกิดว่าน้องมีถ้าเกิดไม่มีคนติดต่องานน้องมา
เดี๋ยวไปรับจากวัด
อ๋อ
เดี๋ยวไปรับจากวัดมาให้
พอเสร็จ
แล้วไปคืนให้
เอาไป turn เอาเฮียไป
งานก็ไปปล่อยวัดใหม่
เอาไป
คือหลวงตา
turn
คืนเหมือนเดิม
อ๋อ
เอาเฮียไป turn เอาเฮียไปอยู่วัดแทนแล้วหนูออกงานกับลูกไม่เจ๋ง
เออ
ก็ได้ โอเค แล้วพอจบงานปุ๊บผมก็เอาน้องไปอยู่กับเฮียไม่เอาน้องไปอยู่กับเฮียที่วัดเลยครับ
หนูไปอยู่วัดแทน และหนูก็ไปอยู่วัดแทน
อ๋อหนูอยู่คนเดียว
ผมไม่อยู่
เอ้ามันต้องมีคนอยู่กับเจ้าว่าสิลูก
หนูไงเจ้าว่า
พ่อเป็นพี่สี่
เราเราไม่รู้
ช็อต ช็อต
เจ้า
แทนนุ่นนิวแทนนุ่นนิว
เจ้า
สาธุสามมาแล้ว
เจ้าเจ้าอารวาส
เจ้า
เราเรา
เจ้าอารวาส
เจ้าอารวาส
เสียงในหัววันนี้ดังมากเลยอ่ะ
ตบบีดหน่อย
เจ้าอาวาสแล้วหนึ่ง
แรงมาก สงสารใครเจ็บ
สงสารใครเจ๋งไม่ต้องสงสารนะครับแต่ฝากเลี้ยงดูด้วยครับผม
เก่งมากโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
จบแบบนี้เลย
คุยเล่นสนุก
ครับ
ไม่สามารถกลับมาดีได้แล้ว
ไข่เจ๋งนะลูกค้า
แล้วก็เล่นเรื่องอะไรผมมากับวัด
จุ๊บจุ๊บ
เรื่องอะไร
จุ่มหัวจุ่มหัว
รับงานไปแล้วผมมากับวัดเป็นหลวงตามหาชน รับสองเรื่องเลย
อ่ะให้เรารู้ก่อนเลยไหม
ซีนุนิวขอกล้องนี้ด้วยลูกซีนุนิวค่ะ
อ่ะมาทีเดียว
ขอจุ่มคนนี้ได้ไหม
ค่ะค่ะหนึ่งสองสามเออมันหัวเอียงอีกแล้วจุ่มหัวอีกแล้ว
วันนี้ไม่มีหมูกระทะลูก
นี่จุ่มแก้มไหมอ่ะ
เออ มันเป็นไรคอไปหาหมอไหมลูก
ขอเสียงสุดนิดนึงก็
ไม่
ขอเก้าอี้นิดนึง ลูกมีนะลูกนะ
น่ารัก
มีซีสายตาหน่อยครับ
แล้วหนึ่งนะ
เอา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 
อุ้ยระวังลูกระวังอ่ะ
เอานึกว่าลูกมากระดิ่งตกใจ
อ่ะพี่ซีกันหนูมาทางนี้ต่อนะจุ่มแก้มได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวพี่อยากได้จุ่มหัวอยากจุ่มแก้ม
ไป ไปหมดนี่วะ
แป๊บหนึ่งนะอ่ะ
ไม่หมดนี่
สองคนค่ะขอกล้องพี่นะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้เลยปีใหม่แล้ว ไปทององทองคำอะไรก็ว่าไป
ขอแนวตั้งนิดเดียวนิดเดียวนะคะหนึ่งสองสาม
ไปหมดนี่ อาจุ่มหัวนี่
ไปหมดนี่นะ